ทักษะที่สำคัญของการโค้ชครับ จริงๆก็เป็นทักษะของทุกๆบทบาทแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำถาม การฟัง การให้ข้อมูลป้อนกลับนะครับ การสื่อสารสร้างสัมพันธ์ และเป็นเรื่องของการพูดคุยกันที่ตัวเป้าหมาย เพียงแค่ว่าแล้วทำไมโค้ชต้องฝึกทักษะเหล่านี้ด้วยครับ แน่นอนครับทักษะเป็น skill ที่ต้อง practice อยู่เรื่อยๆครับ ท่านอาจจะต้องเรียนรู้แล้วนำไปลองใช้ดูครับ ทักษะการใช้คำถามของโค้ชต่างกับ คำถามทั่วไปตรงจุดที่คำถามโค้ชเป็นคำถามชวนคิดครับ เป็น powerful ชวนคิดหมายความว่าให้เขาได้คิดในสิ่งที่เขาอาจไม่ทันคิด โดยโค้ชหยิบจุดที่เขามีศักยภาพครับ ออกมาทำให้เขาคิดได้ด้วยตัวเขาเองครับ ดังนั้นคำถามของโค้ชก็เหมือนกับคำถามทั่วไป เพียงแต่ว่ารูปแบบคำถามจะเป็นคำถามเปิดส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าถ้าคำถามเปิดนั้นจะทำให้เขาได้เห็นมุมมองของเขา โค้ชจึงต้องรับฟังครับ การรับฟังของโค้ชนั้น จับประเด็นเหมือนกับคนอื่นครับ บทบาทอื่นก็ฟังแบบจับประเด็น แต่จับประเด็นด้านดีของเขา คือจับประเด็นด้านศักยภาพ จับประเด็นด้านคุณค่า จับประเด็นด้านความเชื่อที่ทรงพลังของเขาครับ งั้นการฟังเหมือนปกติครับ เพียงแต่ว่าเลือกฟังรูปแบบประโยค ที่ส่งเสริมให้เขาเกิดความเชื่อมั่นครับ เขาพูดมาด้วยประโยคที่เป็นลบเยอะครับ ผมคิดว่าผมทำไม่ได้หรอกพี่เวลาขนาดนี้มันไม่ทันนะครับ เพราะผมไม่เคยทำมาก่อน ผมไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรงั้นถ้าเกิดพี่จะให้ผมทำก็อาจจะต้องขอเวลานิดนึงนะครับ แต่ถ้ามันด่วนผมว่าพี่ก็ให้คนอื่นเถอะ เหมือนเขาปฏิเสธเลยครับ แต่การฟังของโค้ชจะเห็นว่าจริงๆแล้วเขาขอเวลาและเขาขาดความ มั่นใจ งั้นถ้าเกิดเราคุยกับเขาไปอีกนิดนึงสิครับว่าโอเคแล้วก็ถ้าต้องการเวลาต้องการสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพี่มีเวลาจำกัดนิดนึง แล้วต้องการให้พี่ช่วยอะไรความรู้ที่เธอมีอยู่แล้วเป็นไงเห็นไหมฮะ เราสามารถให้ข้อมูลป้อนกับเฮ้ยแต่พี่คิดว่าเธอทำตรงนั้นได้นะ แล้วก็ทำให้เขาเกิดความรู้สึก อบอุ่นตอนคุยกับเรา เพราะเราไม่ได้ตำหนิเขาครับงั้น การใช้คำถามชวนเขาคิด เพื่อให้เขาระลึกถึงสิ่งที่เป็นข้อดีของเขานะครับ การฟังที่เป็นเรื่องของการฟังแบบเข้าใจเขา ฟังไปที่ด้านดีของคนก็จะเรียกว่าจับถูก ก็จะหยิบด้านดีของคนคนนั้นนะครับขึ้นมา แล้วก็สามารถให้ feedback ต้อง feedback ครับ ไม่ได้ feedback ด้านไม่ดีอย่างเดียวครับ feedback สิ่งที่เป็นอาจจะเป็นข้อจำกัด แต่ว่าควรจะต้องมีข้อมูลบอกครับว่าโอเค ถ้าพี่ฟังแล้วนะ ปัญหามันน่าจะอยู่ที่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าเธอโอเคไหม พี่ขออนุญาตชี้ประเด็นเท่านั้นเองเนาะอาจจะผิดเดี๋ยวเธอแลกเปลี่ยนหน่อยเห็นไหมฮะเราให้ feedback ครับ แต่ว่าเราให้เขามีโอกาสแสดงความคิดเห็น เพราะสไลด์ก่อนหน้านี้คือเขาอยากแสดงความคิดเห็นด้วยครับงั้นทำไงให้เขาเปิดโอกาสนะครับ ได้แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ การสื่อสารสร้างสัมพันธ์ที่ดีครับ Communication and Connection ครับ ทำให้เขารู้สึกเราเรียกว่าภาษาโค้ชเราเรียกว่า build rapport เป็นการเข้ากันได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียง ภาษาที่พูด body language tonality นะครับ เพื่อให้สอดคล้องไปกับเขาทำให้เขารู้สึกไม่กังวลที่ได้พูดคุยกับเรา เพราะฉะนั้นนี่เป็นทักษะที่โค้ชใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างการโค้ชเพื่อให้เขารู้สึกเป็นเรื่องของ safety environment ครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เรื่องของเขาเราจะไม่รู้สึกว่ามันไม่ถูก มันไม่ดี มันไม่ใช่ แต่เรื่องของเขาเป็นเรื่องที่เราสงสัยใคร่รู้เป็น curiosity ครับ เพื่อจะทำให้เขาบรรลุเป้าหมาย งั้นโค้ชก็จะต้องมีทักษะในการกำหนดเป้าหมายที่มีคุณภาพครับ เขามาด้วยปัญหาโค้ชชวนเขาไปที่ตัวเป้าหมายครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ one page coaching กันอีกครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้ท่านเห็นกระบวนการโค้ชครับ เขามาพูดคุยกันเราพาเขาไปที่เป้าหมายก่อนแล้วเริ่มดำเนินการโค้ชครับ เพราะเราต้องการให้เขาออกจากจุดที่เป็นอยู่ไปสู่เป้าหมายด้วยตัวเขาเองถูกไหมครับ ดังนั้นเราควรที่จะให้ความสำคัญกับเป้าหมายคุณภาพที่เป็นเขากับเราร่วมกันที่จะดำเนินการโค้ชกันครับงั้นทักษะเหล่านี้เป็นทักษะที่อยากให้ท่านลองนำกลับไปใช้ปรับเปลี่ยนตัวเองครับ ถ้าท่านใส่หมวกโค้ชทักษะเหล่านี้เป็นทักษะปกติ แต่รูปแบบการใช้ทักษะนี้จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นกรอบความคิดแนวทางต่างๆ ที่จะใช้ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ระดับหนึ่งครับ